สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่องสตีฟนะครับวันนี้เราจะมา remap Wave ร้อยสิบ สามคันนะครับ คันนี้จะเป็นสเต็ปนะครับ ห้าสี่ชักเดิมนะครับสเตอร์ สิบห้า ยี่สิบเจ็ดนะครับ ส่วนคันนี้นะครับห้าสามชักเดิมครับสเตอร์จะเป็นสิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ห้าสี่นะครับ ห้าสี่ชักเดิมสเตอร์จะเป็น สิบห้า ยี่สิบแปดนะครับแต่ละคันสเตอร์เหมือนกันเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวจะไปเขียนโปรแกรมตรงนี้ครับกด stop เลย นี่ครับอัดข้อมูลเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะไป test นะครับ
ถ่ายมีทะเบียนเลย เดี๋ยวก็นำ
เป็นยังบ่เป็นยัง
เดี๋ยวก็นำหา
ยังบ่ดังยังบ่ดัง แสดงว่าต้นมันลื่นวะ
ขาด ไม่ดี
ค่านี่
ร้อยห้าวะ
ค่าลื่นนะเดี๋ยวมาเบิ่งค่าเอฟกัน
ขาดมันลื่นแต่ขี่ช้าขี่ขี่ช้ามันยิ้มสะดุดใช่ไหม
อ่าสติตีไทย กดตัวไทยหรอ เดี๋ยวเรามาดูค่าเอฟกันนะ เฮ้ยบ่ผ่านดอกได้ร้อยยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเอง รอบมันสั่งรอบยังมาหอดครับ
อืม
ไปพัน
ช่วงสามมาสี่รอบมันน่วงนะ
อืม นี่ครับ นี่ตีมั้ง ไหนวะ อู้น้ำมันยังหนาอยู่
นะ น้ำมันน้าทาง
นี่ครับน้ำมันมันจะสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสองยังหนาครับจะเอาสิบสองสิบสาม นี่ยังสิบเอ็ด
อันนี้เกียร์สี่ยังนี่เรียกอะไรเลย
เกียร์สี่นี่ โอเกียร์สาม
เกียร์สาม
อติหลักสามยาวโพด
ราคามันยาวโพดเนาะยาวแห้งโพดแค่นานเกิน
อืม หลักสามยาว
มันก็ตัดเด้มันวากไปเลย
เข้ารู้สึกต้องซับสามไปเลยอ่ะ
พอรถมันเริ่มนิ่งเองเตะสีเลย
อืม อืม
พอแมป
นะครับอันนี้จะเป็นคันที่สองนะครับ เดี๋ยวจะให้ไปจับกีดูกล่องเดียวนะครับ อันนี้ครับเองอันนี้รถไฟรถโต
รถน้อง
ฮะ
น้อง
เปิดเปิดเปิดเจ บิดบิดคันเร่งจำดิ เจ็ดสิบเก้า อ่ะเทเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นหน้าจอ เดี๋ยวจะให้น้องไปหมอบดูนะครับกล่องเดิมครับว่าจะได้กี่ จี ครับ ระยะทางสั้นๆครับหกร้อยเมตรเจ็ดร้อยเมตรครับ เดี๋ยวจะไปเทสดูครับ รอบตามคืนครับ ปรับ บันทึกหน้าจอ โทรศัพท์ไปห้างฮะ นี่ครับ เอา นี่นี่ออกตัวตรงนี้เลยเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน <laughs> ดีไหม เราดูขามาครับ ช่วยแค่ไหนชี้สต็อป รอบไหนดีวะ
เกือบเกือบถึงร้อยหกแล้ว
ฮะ
เกือบถึงร้อยหกแล้ว มันสุดทางแล้ว
รอบรอบนี้ดีกว่า
กว่า เกียร์สี่เมื่อกี้ก็เกียร์ สามเมื่อกี้ร้อยสี่กว่า
เรามาดูค่า A ครับ อันนี้เกือบถึงร้อยหกใช่ไหมดีกว่ารอบที่แล้ว
ดีกว่า
นี่ครับ นี่เออพอดีสิบสองสิบสามสิบสอง ตัวนี้พอดีอะ แต่เหมือนต้นอื่นๆว่ะ ต้นอื่นนะ
มันก็ไม่ค่อยอืดเลยถอด
รอบ
ออกตัวมันได้อยู่
รอบนั้นกับรอบอันนี้รอบไหนดีกัน
รอบนี่แหละมันดีกว่ามันออกตัวไกลกว่า
แต่มองดูรอบนั้นมันรอบนั้นมันเร็วกว่ารอบนี้นะ นี่ครับดูตรงนี้ครับให้มันอยู่สิบสองสิบสาม รอบปลาย อันนี้สิบเอ็ดยังว่าหนาอยู่เมื่อกี้ นี่เกียร์สีได้อยู่นะ สิบสองสิบสาม อืม เกียร์สาม ร้อยยี่สิบสามจี สั้นๆ ต้องลดน้ำมันอยู่นะ ที่ว่าพอดีนะ เป็นคันที่สามครับของวันนี้ครับ เดี๋ยวไปจับดู จี พี เอส กันครับ หนาวใจมันเข้ากาย จุกรู
สาว
กาเบิร์ดังอื่นมาเทียง
อ
มึงจอดดีๆเลืย
ม หมองได้มันเสียเงินน่ะติ
แปดสิบ ไปอ่ะตี เอาโต้โชว์หน่อย เอ้ยเดี๋ยวลืมบันทึกหน้าจอ ไป เอาโต้โชว์หน่อย อันนี้เป็นสิบห้าสี่ฮะ โอ้ ลูกห้าสี่ท่อนล่างเดินครับสเตอร์สิบห้ายี่สิบแปด ตรงไหน ฮะ ออโต้เอฟป่ะ ฮะ คือหมอมันออโต้เอฟ
โอ้ยถึงโค้งก่อน งั้นลงนาไปเลย ถึง
โค้งอันตรายเนาะห้ามโค้งตรงไปเลย เดี๋ยวมาดูค่าน้ำมันกันครับ ออกโต้มันขึ้นเนินๆว่ะ วิ่งวิ่งดีเท่ากล่องนั้นไหม ฮะ
ดีดีดีอยู่เท่าเท่ากัน
นี่ จี บี ครับ นี่ตัวนี้ครับ เอ้ย พอดีเลยว่ะ น้ำมัน เอ้ย ยังบางอยู่ ยังบางอยู่ เพิ่งสับสี
ไม่ตรงนู้นคันนู้น
เดี๋ยวจะเติมน้ำมันอีกครับ ยังบางอยู่ สต็อปได้เลย โอ้ย ขามาอีก อีได้ร้อยสิบเก้าจี
อ๋อตอนมา
เออตอนไปอันนี้ตอนไป น้ำมันยังบางนิดหนึ่งครับ อุ้ยร้อยยี่สิบเจ็ดจีครับ นี่ ร้อยสามสิบแล้วครับ ร้อยสามสองจีครับ น้ำมันบางมากครับ ได้ร้อยสามสองครับ เดี๋ยวเพิ่มน้ำมันอีกครับ ไปเยี่ยม เอ๊ะ อันนี้ก็ทำหอบได้เหมือนกัน อันนี้มันก็หอบอันนี้ก็ตัด ตัดตัดไปมันก่อน ตอนนี้ก็รีแมปเสร็จแล้วนะครับ ทั้งสามคันนะครับ ขอเพียงจบคลิปเพียงนี้นะครับ อันนี้โซ่ขาดนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับ